นั่นเองนะครับ
เบสนั่นเองค่ะ
กับรางวัลนี้และแน่นอนนะครับผมตรงนี้ก็ต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับผมท่านอาจารย์ณภัทรอัครกรสกุลนะครับอาจารย์เชี่ยวชาญพิเศษด้านนาฏศิลป์นะครับผมตรงนี้ให้เกียรติขึ้นมา
เป็นไปได้ไงคะแสดงว่าเจนะแกต้องบอก ตอนที่ ลูกทุ่งวิงลูกทุ่งไม่ได้มา
มอบรางวัลให้กับ
อะไรนะเจ๊บอลแกต้องไปบอกอาจารย์นั่นน่ะสิ
นักร้องยอดเยี่ยมประเภทเพลงลูกทุ่งครับ
ว่าเห็นแต่แกเดินมาแล้วแกก็อยู่ข้าง
ยินดีด้วยนะครับกับรางวัลนี้นะ
ยินดีด้วยกับน้องเบสนะคะ
ครับผมได้ยกเยอะนะฮะคนนี้นะครับ มาด้วยกันในปีนี้โอ้โห
เขาบอกว่า ร้องเพลงลูกทุ่งได้แบบว่า
ใช่แล้ว
อ้อนไม่ยกจริงๆ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยกับท่านอาจารย์ณภัทรอัครกรสกุลนะครับผมตรงนี้ให้เกียรติที่มามอบรางวัลกับ
ค่ะ
บางไหม
น้องเอสนะครับ F2 รางวัลยอดเยี่ยมเพลงลูกทุ่งเอง
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
นะครับ และมีอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
อีกหนึ่งรางวัลค่ะ
กับรางวัลยอดเยี่ยมประเภทเพลงสากลนะครับตรงนี้และแน่นอนนะครับผู้ที่รับรางวัลยอดเยี่ยมประเภทเพลงสากลได้แก่นะครับ
ได้แก่ F21 ค่ะนางสาวสาริสาราชกรค่ะหรือว่าน้องเบสนั่นเองค่ะ
ครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับถึงนี้ก็ต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับผมคุณฉัตรแก้วอุปชิตกุลนะครับผู้อำนวยการและอาจารย์สอนร้องเพลงจาก Voice Academy ซึ่งจบการศึกษาด้านดนตรีขับร้องจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นให้เกียรติขึ้นมา มอบรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมประเภทเพลงสากลครับ
ยินดีด้วยนะคะกับน้องเบสนะคะ
ก็ต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมท่านอาจารย์ ฉัตรแก้วอุปชิตกุลนะครับ